เออเออเออ เฮ้ย
เอ้ยถึงหรือยังนี่
อาจารย์
อาจารย์อาจารย์
ถึงแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
ฮ่าโล่งอก
ตอนพวกนี้มากราบข้าเป็นอาจารย์ทุกคนแต่งกายด้วยชุดขาวท่วงท่าสง่างามและดูพวกเจ้าสิห่างกันไกลจริงๆ
ตอนพวกเขากราบท่านเป็นอาจารย์ไม่มีคนไล่ข้าซะหน่อย
เอ๊ะมาพร้อมกันละใครจะกราบอาจารย์ล่ะ
ศิษย์อินลั่วเสียการสอบครั้งนี้อาศัยอีกสามคนคอยปกป้อง มาถึงได้นะว่าโชคดีไม่กล้าขอให้รับเข้าสำนัก
แม่นางอิน
ไป๋หลี่ตงจวิน ข้าส่งเจ้าถึงตรงนี้ขอตัวลา
เจ้ายินดีกราบข้าเป็นอาจารย์หรือไม่
ฮะ
ขอถามเหตุผลที่รับข้าเป็นศิษย์
เพราะเจ้าหน้าตาดี ไหวพริบดี
เออ
ส่วนวรยุทธ์ของข้าจะสอนให้แค่คนที่ข้าถูกชะตา
เพราะเหตุใด
วรยุทธ์ของข้าอยู่ในการควบคุมของข้าดังนั้นข้ามีสิทธิ์ขาด เหตุผลนี้เป็นยังไง อีกทั้ง พฤติกรรมเจ้าค่อนข้างถูกชะตากับข้า อยากรับ ก็เลยรับ
แต่ข้า
ที่ออกนะแม่นางอิน
ไม่จริงมั้งไม่จริงมั้งหลิวเย่จะรับสิทธิ์จริงๆเหรอศิษย์พี่อย่างข้ายังไม่รับสิทธิ์เลย นับตามลำดับแล้วข้าควรจะรับสิทธิ์ก่อนเจ้าสิ
ท่านอยากรับ ก็รับ แต่พี่สะใภ้คงจับท่านไปฝังในสุสานกระบี่
อืมอืม
หากเจ้าไม่ยินดีก็ช่างมันเถอะ
ไม่ ข้าไม่ใช่ไม่ยินดีได้รับความเอ็นดูจากท่านลั่วเสียซาบซึ้งนัก เพียงแต่ อย่างไรก็พาไป๋หลี่ตงจวินไปไม่ได้ ไม่เช่นนั้นก็เข้าสำนัก แล้วค่อยวางแผนใหม่ คุณชายหลิวเย่ ขออภัยด้วย ศิษย์ขอคำนับอาจารย์
แค่กราบอาจารย์ยากเช่นนี้เลยเหรอ เฮ้ยเจ้าหนูเจ้าล่ะ
ข้าเหรอ
เออ
ข้ายังไม่กราบข้ารอคนอยู่
รอคนเหรอ
อืม
หวังอีสิงเป็นศิษย์ของหลี่สู้เจินเขาไม่มีทางอยู่สำนักข้า
ข้ารู้ แต่ยังมีเย่ติ่งจือเขาคงใกล้ถึงแล้วล่ะ
เอ๊ะ ข้าได้ยินคนมากมายเอ่ยถึงชื่อนี้เย่ติงจือเย่ติงจือฟังดูแล้วแข็งแกร่งมากนะ
แกร่งกว่าข้าอีก
เช่นนั้นหากเขามาแล้วข้าเลือกเขาเจ้าทำยังไง
จะทำยังไงได้ แม้จะต้องถูกหัวเราะเยาะ ข้าก็แค่ขี่ม้า กลับเมืองเฉียนตงของข้า
เจ้ามาก่อนข้าให้โอกาสเจ้าหนึ่งครั้งเจ้าคิดว่าหากพวกเจ้าสองคนอยู่ต่อหน้าข้าข้าควรเลือกใคร
น่าจะเลือกทั้งสองคน
เพราะเหตุใด
เพราะเราสองคนเก่งเหมือนกันพลาดใครไปท่านเสียดายทั้งนั้นเนี่ย
<laughs> ข้าจะบอกความลับให้นะโลกนี้มีแต่คนอื่นพลาดจากข้าแล้วรู้สึกเสียดายข้าไม่เคยพลาดใครไปแล้วเป็นฝ่ายเสียดาย
วันสอบครั้งแรกข้าหมักสุราหนึ่งกา
ฮะ
ส่วนเย่ติงจือย่างขาแก่หนึ่งขา
แล้วยังไง
เหตุใดท่านซื่อบื้อเช่นนี้สุราหนึ่งคำเนื้อหนึ่งคำไม่ใช่ความสุขชั้นหนึ่งในใต้หล้านี้เหรอ
ใช่สิเป็นความสุขชั้นหนึ่งของใต้หล้าจริงๆ
ข้าคือสุราเย่ติงจือคือเนื้อพวกเราอยู่ด้วยกันคือกำไรสูงสุดของท่านแล้ว
ไอ้ ยะ <laughs> พูดมาก็มีเหตุผลได้ข้ารอด้วย
รู้สึกว่าฉายาโจหม้อปากมากของท่าน จะถูกไป๋หลี่ตงจวินแย่งไปแล้วล่ะนะ อืม อืม